ข้อเข่ารอเอาไว้เลยยิ่งปลายปีแบบนี้มาม่วนซื่นกันสนุกสนุกเต็มที่เลยพี่หญิงลี
อืม ค่ะ
ศรีจุมพลนะคะไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องรักตรี
จ้ะ
ชัยณรงค์จ้าวันก่อนแวะมาบันเทิงไทยรัฐของเราบอกเลยว่าสดใสแพ็คคู่
โอ๊ย เออ
พี่หญิงลีคึกมากอุ้ยไม่รู้ไปกินอะไรมาเต้นตลอดการสัมภาษณ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหลังกล้องแล้วก็ฝากบอกแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยว่าแคมเปญนี้แซ่บคักฮักหลาย
ดู เออ เออ
เขาพาน้องตรี ชัยณรงค์นี่นะไป on tour พบปะมิตรรักแฟนเพลงทั่วอีสานด้วยค่ะส่วนความมันความปัวไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าพี่หญิงลี ตรี ชัยณรงค์จัดเต็มแน่นอนสดชื่นสดใสแถมยังชวนพี่แจ็คเกอรีนของเราเต้นโชว์แบบว่าอุ้ยหน้า
เออ
backdrop กันไปเลยไม่เชื่อไปดูกันเลยค่ะ
เออ
เอาจริงๆ energy หญิงลีมาจากไหนคะมันคือมีแห้งมวนได้ตลอด
มาจากหัวใจของเราแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีความรู้สึกสดชื่นเป็น energy ตัวอย่างแล้วคนอื่นเขาก็สดชื่นตามด้วย อยากจะให้พี่แจ็คเต้นด้วยเชิญ
ได้มาเลยค่ะมาเลยค่ะซอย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 
ซอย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 
รักกันสักหน่อยคอยคอยคอยบอกว่าฮักกันบ่อยๆฮักมากมากหน่อยสนใจให้กันบ่อยๆฮักมาก
โอ้ สุดยอดตบมือให้หน่อย
เพลงร้องว่าไงไม่รู้ว่าดูท่าเต้นกันไปก่อนแล้วกัน
เออพลังล้น
เออดู
นะคะ
มากนะ
ดูแค่นี้ก็มันกันแล้วนะคุณผู้ชมนะรอติดตามผลงานใหม่ๆของพี่หญิงลีแล้วก็น้องตรี
แหม
ชัยณรงค์กันได้นะคะ
จ้ะ
เออนะเข้ากับช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะคุณผู้ชมแหมท่าเต้นมันแบบม่วนๆอย่างนี้นะเออฝึกซ้อมกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยววันว่างๆนะเวลาเหลือจะมาเต้นในวงการ
เนาะม่วนๆอืม ค่ะ
อืม
เออในบันเทิงไทยรัฐกันละกัน
ในรายการเรา
ก็เต้นกันเลยวันนี้แล้วกัน
เออเอาสิคุณเอาสิ
<chuckles>